ลงมาตัดหญ้าให้วัวนี่หญ้าสูงมากเลยนี่วันนี้ตอนเช้าเนาะ ไม่ใช่ตัดอ้อยเด้อตัดหญ้าเด้อเพื่อนนี่ <laughs> ไม่ใช่อ้อยเนาะแต่เป็นหญ้าหญ้าจะสูงมากเลยต้นใหญ่ ตัดเอาไปบดให้วัวกินเนาะตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 9 ตุลาคมเนาะ 2517 บรรยากาศแถวหมู่บ้านเนาะในชนบทนะเพื่อน คุณลุงก็ตื่นมาตัดหญ้าเนาะตอนเช้านี่ ตัดหญ้าใส่รถแบบนี้เนาะเอาไปให้วัวกินที่คอกเนาะ ในสวน อันนี้สวนหญ้าก็จะอยู่ห่างจากคอกวัวมา ประมาณหนึ่งเนาะอยู่ใกล้ทุ่งนาเลย ตอนเช้า ตื่นแต่เช้ามาหาตัดหญ้าให้วัวเนาะ เป็นรถไถนาเดินตามแบบนี้เนาะ เอามาใส่หญ้าในสวนหญ้าจะสูงมากเลย ต้องตัดหญ้าใส่รถไถแบบนี้ เกือบเต็มรถแล้วเนาะเรามา ช้านิดนึง ช่วงหน้าฝนก็เลี้ยงหญ้าเลี้ยงควายในสวนเลี้ยงวัวในสวน ก็เลยต้องมาตัดหญ้าเนาะ หญ้าสูงมากเลยเพื่อน3 เมตรกว่าๆนี่ น่าจะต้องบดให้กินเนาะให้กินเฉพาะใบตรงยอดนิดหนึ่ง ตรงกลางๆมาหาท่อนล่างก็จะต้องบดเพราะว่าจะแข็งเนาะ สูงมากเลย หญ้าตามทุ่งนาก็ไม่ค่อยมีเนาะทุกวันนี้ตามคันนา ว่าตัดทุกวันแล้วก็เลยต้องมาตัดในสวนบ้างเนาะวัวเยอะเนาะ ตัดเรื่อยๆเพื่อเกือบเต็มรถแล้วครึ่งรถแล้ว ตื่นมาตัดหญ้าแต่เช้าเลย บรรยากาศแถวชนบทเนาะพิกัดก็ตำบลพิรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะอยู่ห่างจากตัวเมือง มาทางทิศเหนือเนาะ20 กิโลเพื่อน บรรยากาศ สวนหญ้า ริมทุ่งนาเนาะ หญ้าสูง เท่าๆกับต้นไม้เลยเพื่อนสูง <laughs> สูงมากสูงจริงๆเนาะเราไม่ได้เข้าไปข้างใน เรายืนอยู่ข้างนอก <coughs> ฝั่งนู้นเป็นทุ่งนาเนาะ หญ้าสวนหญ้าก็อยู่ติดกับทุ่งนาตรงนี้แหละ โอ้ยิ่งเดินมาใกล้ยิ่งสูงเพื่อนหญ้านี่ สูงจนล้มนะบางต้นที่ตัดแล้วก็ จะเริ่มล้มลงมาเนาะปกติเขาจะอยู่ใกล้กันก็จะสูงไปเรื่อยๆเนาะ ยิ่งสูงสูงเนาะ โอ้สูงมากเลยเพื่อน ไม่ใช่3 เมตรกว่าเพื่อน4 เมตรแล้วนี่สูงขนาดนี้ <laughs> ใส่แล้วต้องเลยรถไถเลยไปเลยมาเนาะ หญ้าที่เศษฟางที่กินไม่หมดก็เอามาใส่หญ้าเนาะเป็นปุ๋ยนี่ เอาจากคอกวัวมาเนาะนี่ แบบนี้เนาะ หญ้าก็จะสวยเนาะเพื่อน เศษฟางเศษหญ้า เอามาก็มาใส่ เป็นปุ๋ยให้หญ้าต่ออีก ใช้ปุ๋ยคอกด้วยเนาะ ตัดเรื่อยๆเนาะตัดง่ายเพราะว่าสูงนะเพื่อน เหมือนอ้อยเลยเนาะต้นหญ้านี่ ออกดอกแล้วนี่ครับออกดอกหรือเปล่าไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ ไม่มีดอกเนาะ บะบดพ่อง <laughs> บัดเคยตอนบดนะน้อง บดเนาะต้องบดด้วยเนาะเพื่อน ตรงปลายไม่บดเนาะบดแต่ตรงที่แข็งๆตรงยอดก็ให้กินได้ตรงใบ เจ้าของสวนบอกว่าคุณลุงบอกว่าทำไมจะไม่บด <laughs> ถ้าไม่บดจะกินยังไงเนาะ แข็งก็แข็ง <laughs> เศษฟางเศษหญ้าก็เอามาให้มาเททิ้งอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนในสวนนี่ ปล่อยให้ เป็นปุ๋ยให้กับทุ่งหญ้าต่อไปเนาะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกธรรมชาตินี่แหละใส่หญ้าต่อหมุนเวียนไปมาแบบนี้เนาะ เอาหญ้ามาใส่หญ้า <laughs> ให้ เร่งมือแล้วคุณลุงเร่งมือแล้วตอนนี้ เกือบจะเต็มรถแล้ว